สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับเราจะเกมมากขึ้นแบบผมครับ เก่ง Zemaki ครับผมกลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมเล่น 2 คนนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกเวอร์ชัน Kickstarter มานานแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่ามี retail หรือเปล่า นั่นคือเกม Konja นั่นเองนะครับผม
Have you any idea why?
Konja เนี่ยเราจะเล่นเป็นชนเผ่า 2 ชนเผ่าครับที่แข่งกันเพื่อหาฝนนะครับผมและใครเนี่ยสามารถเรียกฝนได้เยอะกว่ากันจนถึงแต้มที่ชนะเนี่ยคนนั้นก็ชนะเกมไปครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม เริ่มมานะครับแต่ละคนก็จะมีการ์ด action เนี่ยไม่ใช่การ์ด action มันจะเป็นการ์ด item คนละ 3 อันนะครับแล้วก็จะมีการ์ด action คนละ 3 ใบนะครับแต่ที่หลังการ์ดเนี่ยไม่เหมือนกันอ้าวอันนี้ไม่มีหลังการ์ดด้วยนะครับคือการ์ด item ที่เป็นเริ่มต้น 3 ใบอ่ะหน้าหลังจะเหมือนกันนะครับความสามารถเหมือนกันเลยนะครับแต่บางอันรูปจะไม่เหมือนกันหน่อยแต่ความสามารถเหมือนกันเลยนะ แล้วก็จะได้ resource ครับชนิดละ 2 แบบ resource เกมนี้จะมีอะไรบ้างจะมีเงินครับที่เอาไว้ซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยซื้อ item เพิ่มเติมได้นะครับผมจะมีอันนี้ครับสีเขียวครับมันเป็นรูปลูกเต๋าอันนี้ไว้ทำลายอันนี้เอาไว้ activate ความสามารถต่างๆของ item เนี่ยจะมีบอกอยู่ว่าต้องจ่ายโทเค็นเนี้ยเพื่อให้ได้ความสามารถตามนี้นะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าครับเพื่อเอาไว้เล่นการ์ดนั่นเองแต่ละการ์ดจะมี mana cost บอกอยู่เหมือนเป็นพลังเวทนะครับเนี่ยอันนี้เราต้องใช้ 2 พลังเวทเพื่อใช้ความสามารถนี้ได้อย่างนี้เราจะเป็นหมอผีวูดูนะครับผมที่เราจะเรียกฝนกันนะครับ เมื่อใครครับมีแต้มถึง 11 แต้มครับรอบนั้นจะเป็นรอบสุดท้ายครับเล่นให้ถึง last player ครับแล้วก็จบเกมนะครับแล้วใครแต้มเยอะกว่ากันคนนั้นชนะ นี่คือแต้มครับจะมีฝนทั้งหมด 3 ชนิดครับฝนนี้ให้ 3 แต้ม 5 แต้มและ 7 แต้มตามลำดับนะครับและในระหว่างเกมก็จะมีโอกาสที่จะอัปเกรดฝนให้กลายเป็นแต้มเยอะขึ้นได้ด้วยนะครับผมโอเคเนี่ยนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเกมส่วนนี้ก็เป็นตลาดเอาไว้ซื้อของได้ตรงนี้จะเป็นราคานะครับจะมีราคาซื้อและราคาขายนะครับราคาซื้อคือด้านบน ราคาขายคือด้านล่างอันนี้ไม่มีราคาซื้อเพราะว่ามันเป็นของเริ่มต้นนะครับขายได้2บาทขายได้2บาทนี้ขายฟรีนะครับขายไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็จะมีราคาซื้อราคาขายซื้อขายซื้อขายซื้อขายตามลำดับนะครับและ relic หรือ item เนี่ยครับความจริงมันคือ relic มันจะไม่สามารถมีได้ถึง5มีห้ามเกิน 5 ถ้ามี 5 ได้อยู่ แต่ถ้ามีใบที่ 6 ก็ต้องทิ้งฟรีๆใบหนึ่งนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยมันจะมี action การขายด้วยจะได้ไม่ต้องทิ้งฟรีเดี๋ยวอธิบายทีหนึ่ง เกมนี้ครับ phase จะแบ่งเป็น 3 phase ย่อยๆนะครับผมพอถึงตาเราเราจะทำ3 phase ทำ3 phase เสร็จปุ๊บตาคนต่อไป 3 phase วนไปเรื่อยตามนี้แล้วค่อยไปจบที่ first last player นะครับเมื่อมีใครสักคนหนึ่งถึง 21 แต้มอันเนี้ยใครเริ่มคนแรกเอาขนนกไว้กับเรานะครับแล้วมันก็อยู่งี้ตลอดแหละให้รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องจบที่คนหนึ่งเสมอเพราะเกมนี้เล่นได้ 2 คนนะครับผม พอถึงตาแรกครับเราจะเลือกอันนี้ครับเป็น phase Ancestors นะครับ Ancestor อะไรก็ไม่รู้แต่ละแล้วเราจะเลือกกะโหลกนะครับว่าเราจะใช้กะโหลกไหนและแต่ละกะโหลกเนี่ยจะมี action ให้เราทำต่างกัน ถ้าผมเลือกกะโหลกนี้ครับ ทุกคนครับจะได้ ของไปคนละ 1 ชิ้นอะไรก็ได้เลือกเลยเอาของไปคนละ 1 ชิ้นนะครับไม่ใช่ทุกคนดิผมได้ของอะไรก็ 1 ชิ้นอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนทั้งสองฝั่งเลือกว่าจะเอาอะไร 2 ชิ้นนะครับสมมุติผมเลือกอันนี้แล้วกันผมขอเอาเงิน 1 บาทนะครับแล้วผมก็เอาเงินอีก 2 บาทส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เลือกครับว่าจะเอาอะไร 2 ชิ้นนะครับข้างบนคือเราได้คนเดียวข้างล่างคือทุกคนได้นะครับเดี๋ยวมาดูไล่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูอันตั้งแต่บนก่อนก็ได้อันนั้นครับคือการซื้อเมฆฝนนะครับผมหรือว่าการเรียกเมฆฝนในเกมนี้ต้องเอาเงินครับมาขอฝนนะครับโดยที่พอถ้าเลือกนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ อันแรกคือเรานะครับเราจะสามารถที่จะจ่ายเงินเพื่ออัปเกรดฝนได้แต่ถ้าเราไม่มีฝนให้อัปเกรดก็ผ่านไปนะครับจ่ายเงินอัปเกรดฝนดูยังไงครับให้ดูตรงคอที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้อันนี้คือ1บาทคือจ่ายแค่1บาทมันจะเหมือน1บาทมีค่า2แต้มเลยซึ่งเยอะมากๆนะครับแต่เราก็ต้องซื้อฝนนี้ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนครับเริ่มจาก first player เริ่มจากคนที่เป็น current player ครับก็สามารถเลือกซื้อฝนได้นะครับโดยที่ฝนเนี้ย11 บาทได้ 7 แต้ม 8 บาทได้ 5 แต้มแล้วก็ 5 บาทได้ 3 แต้มตามลำดับนะครับเหมือนแบบว่าถ้าเราจะเลือกเนี้ยเราก็เลือกจังหวะที่ศัตรูไม่ค่อยมีเงินอ่ะแล้วเราได้ซื้อคนเดียวเราก็นำไปเลยนะครับมันก็จะมีเรื่องตรงนี้มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็คือ กะโหลกแบบแรกนั่นเองกะโหลกแบบที่2ครับก็คือว่าถ้าเราเท่านั้นครับสามารถทิ้งการ์ดสีฟ้าเนี่ยกี่ใบก็ได้ในมือนะครับเสร็จแล้วจั่วให้ครบ3ในขณะที่ศัตรูครับหรืออีกคนนึงเนี่ยจะจั่วให้ครบ3แค่นั้นเองนะครับก็คือถ้าเขามีอยู่แล้ว2ใบเขาได้จั่วแค่1แต่ถ้าเราไม่มีเลยเราก็ได้จั่ว3เลยนะครับก็คือจั่วให้ครบ3แหละ แต่ว่าเราเนี่ยที่เป็นคนเลือก action เองสามารถทิ้งได้เพื่อจั่วใหม่ให้ครบ3ได้เผื่อบางใบแบบรู้สึกว่าไร้สาระอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ครับอันนี้คือเราจะได้โทเค็นนี้มาอยู่กับเรานะครับเสร็จแล้วทุกคนจะได้ untap การ์ด relic นะครับการ์ด relic ส่วนใหญ่ครับเวลาใช้จะ tap ด้วยเนี่ยจะบอกเนี่ยเวลาใช้ก็ tap นะครับใช้ก็ tap บางอันใช้ไม่ tap ก็คือใช้ได้เรื่อยๆเองการ์ดที่ tap อยู่จะใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับก็ต้องรอให้มีคนมาเลือกอันนี้สักทีและอันเนี้ยจะ tap กลับขึ้นหมดเลยนะครับส่วนโทเค็นนี้ที่มีไว้ครับเราสามารถใช้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ก็มาคืนที่เก่าครับแล้วก็สามารถ untap การ์ดได้1ใบหรือตั้งการ์ดขึ้นได้1ใบนั่นเองเพื่อให้มันใช้ได้อีกทีทันทีเลยนะครับผมต่อไปนี้บอกไปแล้วเนาะเราหยิบชิ้นหนึ่งและทุกคนหยิบอีก2ชิ้นนะครับส่วนนี้ครับก็คือว่าคนที่เลือกเนี่ยจะสามารถขายการ์ด item ได้นะครับเวลาขายไปก็จะได้เงินตามด้านล่างเสร็จแล้วทุกคนก็จะสามารถซื้อ item ใหม่ได้ item เนี่ยเวลาซื้อปุ๊บมันก็จะเปิดใหม่มันจะมี3ใบเสมอใบนี้มันอาจจะไม่มีค่าอะไรแต่ว่าเนี่ยดูดีๆครับเวลาซื้อ1บาทแต่ขายได้3บาทแบบปกติอันอื่นเนี่ยจะขายถูกกว่าซื้อแต่เนี้ยซื้อถูกกว่าขายนะครับแต่ไม่มีความสามารถเลยนะครับแต่ละ item เนี่ยก็จะมีแต่ละ relic อ่ะเรียกให้ตรงกันละ relic เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็จะมีโชว์อยู่ใน reference ใน iPad เขาเรียกอะไรวะ player 8ตรงนี้แล้วนะครับผมว่าเมื่อกี้ผิดภาษาเนี่ยว่า relic ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนนี้ก็คือการ์ด action อันไหนทำอะไรได้บ้างหรือ spell card เนี่ยอันไหนทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะครับผม อ่ะมาต่อกัน Phase แรกครับคือเลือกกะโหลกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่กะโหลกโดนเลือกจนหมดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเอาคืนมาเหมือนเดิมหมายความว่าอะไรหมายความว่าในตาแรกคนหนึ่งเลือกกะโหลกนี้ไปแล้วตาอื่นคนหนึ่งเลือกกะโหลกนี้ตาอื่นก็คือมันจะเหลือแค่3กะโหลกให้เลือกมันจะเลือกกะโหลกที่เลือกไปแล้วไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ไอ้แท่งกระดูกเนี่ยอยู่บนกะโหลกทั้งหมดเนี่ยหรือโทเทมนี่คือโทเทมเนาะอยู่บนกะโหลกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเด้งกลับออกมาใหม่นะครับทำให้เราเลือกได้ใหม่นะครับ ต่อไปครับเมื่อเราเลือกกะโหลกเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมเลือกนี้ปึ้งใช่ไหมหยิบฝั่งตรงข้ามก็หยิบไป เราก็จะทำการ เล่น เราก็ทำการทอยเต๋านะครับ phase ต่อไปคือทอยเต๋าเราจะเอาเต๋าทั้งหมดเนี่ย5ลูกมาทอยนะครับทอยเพื่ออะไรเพราะเดี๋ยวเต๋าเนี่ยแล้วก็สีขาวอีก2ลูกด้วยเดี๋ยวเต๋าพวกนี้ครับเราจะมาแลกเป็นทรัพยากรตรงนี้ได้ไหมจะมีสิทธิ์ที่จะแลกได้เหรียญเขียวเหรียญฟ้าเงินแล้วก็ได้เมฆด้วยถ้าโชคดีนะครับผมทอยไปก่อนมาบอกก่อนดีกว่าอันนี้ก็บอกว่าเอาลูกเต๋าแต้ม4ขึ้นไปครับลูกหนึ่งจะแลกสีเขียวได้อันหนึ่งถ้ามีแต้ม4ขึ้นไป3ลูกก็ได้สีเขียว3อันเลยอันนี้คือแต้มซ้ำกันคู่หนึ่งครับได้อันนี้ครับถ้ามี2คู่ก็ได้2อันนะครับอันนี้คือแต้มเรียงนะครับ1 2 3 4 5 6เนี่ยถ้าได้1 2 3 4 5 6เลยนะครับหรือ1 2 3 4 5เลยเนี่ยก็ได้เงิน5บาทเลยแต่ว่าจะต้องเรียง3ลูกขึ้นไปถ้าเรียงแค่2ลูกไม่ได้เลยนะสวยนะครับส่วนนี้คือลูกเต๋าที่เหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกัน3ลูกได้เมฆฝนขั้นต่ำสุดเหมือนกัน4ลูกได้เมฆฝนขั้นดีขึ้นมาเหมือนกัน5ลูกได้เหมือนเมฆฝนขั้นที่โหดมากๆนะครับซึ่งแน่นอนมันดูดวงใช่ไหมล่ะมันเหมือนมันเกมมันดูดวงนะครับมันก็ดูดวงนี้แหละมาดูกันทอยปั๊บเสร็จแล้ว เฮ้ยโหยผมมีลุ้นผมมีลุ้นผมมี6ซ้ำกัน2อันแล้วถ้าผมได้6ซ้ำอีกอันหนึ่งนี่ผมได้แต้มฟรีนะนะครับส่วนลูกเต๋าขาวทำอะไรได้ครับลูกเต๋าขาวเขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยตอนจบตาเราเราจะได้ของชิ้นนั้นอันนี้ก็คือได้สีเขียวนั่นเองลูกเต๋าขาวจะมีได้เหรียญเขียวได้เหรียญแดงได้เหรียญเหลืองแล้วก็ได้เหรียญฟ้านั่นเองนะครับขึ้นอยู่ไม่ได้แต่ถ้าโบก็ไม่มีอะไรและลูกเต๋าขาวเนี่ยสามารถมาจ่าย cost ในการใช้การ์ดได้ด้วยการ์ดแต่ละใบจะมี cost อยู่การ์ดใบนี้บอกว่าถ้าเราอยากใช้ครับให้จ่ายลูกเต๋าขาวอันหนึ่งถ้าผมจ่ายเนี่ยผมจะไม่ได้นี้เลยเพราะฉะนั้นผมจ่ายนี้ดีกว่าเพราะไม่ได้อะไรอยู่แล้วจ่ายลูกเต๋าขาวอันหนึ่งเพื่อจะใช้ตรงนี้ได้อันนี้จ่ายลูกเต๋าขาวอันหนึ่งแล้วก็ต้อง tap มันด้วยใช้อันนี้ได้อันนี้ไม่ต้องจ่ายลูกเต๋าขาวแค่ tap เท่านั้นก็ใช้ได้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ phase ต่อไปครับพอทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บจะเป็น phase ให้เลือกเล่นการ์ดครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด relic หรือการ์ด spell นะครับผมก็เลือกเอาถ้าเกิดว่าเหมือนอันเนี้ยถ้าผมใช้นี้อันนี้คือได้ลูกเต๋าม่วงมาฟรี1อันแล้วช่วยทอยได้นะครับเอาผมขอใช้นี้แล้วกันเสีย mana ไป2ครับใช้ spell นี้ครับทิ้งไป ได้ลูกเต๋าม่วงขอ6 6 6ไอ้3เฮ้ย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  ดีอยู่นะดีอยู่นะ1 2 3เนี่ยเรียงกันผมได้เงิน3บาทแล้วนะครับผมดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่แล้วก็อันนี้ครับคือพลิกหน้าลูกเต๋าได้ซูบรานะครับนี่เป็นชื่อ spell เราเวลาไล่ spell เราต้องพูดด้วยซูบรานะครับ <laughs> ถ้าพลิกเนี่ยผมพลิก1เป็น6ได้เลยแต่ว่าเอ้ย mana ผมไม่พอแล้วลุงนี้ผมใช้นี้ดีกว่าชัวร์กว่าไม่เป็นไรนะครับ ส่วนนี้ทุนด้านะครับก็คือทำให้อัปเกรดเมฆฝนได้ให้เป็นขั้นที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ใช้อะไรดีใช้อะไรดี ผมใช้การ์ดสักใบหนึ่งแล้วกันเพื่อ reroll ลูกเต๋านี่มีอันนี้ reroll ได้นะครับ ผมใช้ลูกเต๋าขาวหนึ่งเวลาใช้ลูกเต๋าเสร็จก็ส่งให้ฝั่งตรงข้ามเลยให้รู้ว่าเราไม่มีแล้วและนี้เขาบอกว่า อันนี้สองอันนี้จะต่างกันนิดนึง อันนี้เขาบอกว่าให้ทิ้งโทเค็นเขียวครับตามจำนวนลูกที่อยากจะ reroll นั่นเอง ส่วนนี้บอกว่าให้ทิ้งโทเค็นเขียวครับตามจำนวนลูกที่อยากจะล็อกไว้เพื่อไม่ให้มัน reroll แล้วให้เรา reroll ลูกอื่นทั้งหมด ผมใช้นี้ดีกว่า ผมว่าใช้นี้ดีกว่า เพราะผมอยากจะล็อก6 2อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกเต๋าขาวจ่ายไปแล้ว ผมล็อก6 2อันนี้ไว้เพราะฉะนั้นจะมี4ลูกให้ผม reroll ครับ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้6เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยดีขึ้นครับ มันเป็น3 4 5 6อย่างนี้ครับ เมื่อเสร็จแล้วครับความจริงพอเราทำอันนี้เสร็จแล้วศัตรูจะสามารถใช้ลูกเต๋าแดงเพื่อขัดเราได้นะครับ ถ้าอยากทำเพราะว่าเริ่มมาทุกคนจะมีใบนี้นะครับ ใบนี้คือจ่ายเม็ดเขียว1เม็ดทอยลูกเต๋าแดง สมมุติศัตรูขัดแล้วกันศัตรูเอ้ยกูขอขัดนะครับศัตรูก็จะทอยลูกเต๋าแดง1ลูก ปั๊บได้2แล้วเขาจะเอาลูกนี้ครับมาเตะลูกที่ต่ำกว่าลูกนี้ไปซึ่งไม่มีเลยไม่มีลูกต่ำกว่าเท่ากับเขาใช้การนี้ฟรีๆเสียสีเขียวไปฟรีมาขัดไม่ได้นะครับผม เรียบร้อยครับเมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วเล่นการ์ดเล่นทุกอย่างเสร็จแล้วจะเป็น phase สุดท้ายคือ phase มาแลกของนั่นเองเอาลูกเต๋ามาแลกของนะครับดูว่าผมแลกอะไรได้บ้างอันนี้ผมเรียง4ลูกครับผมได้เงิน4บาท มันเลย4บาท แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็จะได้โทเค็นสัญลักษณ์นี้มา1อันนะครับแล้วก็ ลูก3เดียวๆทำอะไรไม่ได้ส่วน6อันเนี้ยมันความจริงเนี่ยผมอย่างนี้ก็ได้นะเอา3มาคู่กันผมจะได้สีฟ้า2อันก็ได้เงิน3บาทแทน เอางี้ดีกว่าผมเอางี้ดีกว่าเพราะเงิน3บาทพอเงินผมเยอะแล้วนะครับอันนี้คู่กันได้สีฟ้า2อันเดี๋ยวไว้เล่นการ์ดมีการ์ดดีๆอยู่ในมือเยอะแยะเลย แล้วก็สุดท้ายครับคือเลข6เดียวๆเนี่ยมันเกิน4อันนี้ไงมันเกินแต้ม4ก็ได้เอาแลกสีเขียว1อันก็ได้ จบ turn ผมครับตา turn คนฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็จะอันนี้ผมไม่ได้เซตฝั่งข้ามไม่เห็นนะเซตแค่ผมคนเดียวพอเขาก็จะเลือก1อันสมมุติเขาเลือก เขาเลือกอันนี้แล้วกันเขาเลือกอันนี้แล้วกันนะครับเลือกนี้เขาทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้เสร็จแล้ว เราจะได้จั่วให้ครบ3ผมก็จั่วปึ้งมาอีก1ใบนะครับอันนี้เอาไว้เล่นลูกเต๋าแดงขัดศัตรูได้นะครับและเขาก็จะเหมือนเดิมเลยเขาก็จะทอยลูกเต๋าทั้งหมดทอยลูกเต๋าทั้งหมดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเลือกเล่นการ์ดได้ทั้งการ์ดจากบนมือและการ์ด relic ที่อยู่ข้างหน้านะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาลูกเต๋าแดงขัดได้เมื่อเขาเล่นทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับหรือจะไม่ทำก็ได้แล้วเขาก็จะเลือกแลกของอะไรเงี้ยนะครับ พอถึงตาผมอีกทีผมขอนี้ปั๊บนะครับ อันนี้ก็คือ พลิกก้อนเมฆได้นะผมมีแต่ผมไม่มีไงแล้วผมก็เลือกซื้อก้อนเมฆเลยผมมีเงินทั้งหมด8บาทพอดีนี่ผมซื้อได้ขั้นนี้ผมก็จะหยิบขั้นนี้ไปนะครับ เนี่ยผมมีละ5แต้ม และฝั่งตรงข้ามเขาโหมีเงินไม่พอว่ะเงินเขามีแค่6บาทแล้วเขาก็ซื้อนี้ไปก็หยิบไปเขาได้3แต้มอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อทำนี้เสร็จแล้วมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเราก็จะทอยลูกเต๋าทั้งหมด5ลูกนะครับเหมือนเดิมทอยปั๊บทอยเสร็จมี 5 4 2 1ทำอะไรได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้อีกเอ้ยลืมต้องมีลูกเต๋าขาวอีก2อัน โอเคอันนี้ถ้าผมไม่ใช้ผมจะได้โทเค็นนี้มา1อัน มีอะไรช่วยได้บ้างมีนี้พลิกหน้าเต๋าได้ถ้าพลิก2เนี่ยจะเป็น5เอาเลยดิเอาเลยมันแต้มเพียวๆผมใช้นี้2อันครับ ใช้การ์ดครับพลิก2ให้กลายเป็น5นี่4ใช่ไหม1ช่างมาแล้วหรือใช้ดีวะ ลองไหมลองไหมเผื่อมันจะออกเป็น5สักอันหนึ่งมันจะได้แบบได้แต้มเยอะขึ้นนะครับผมใช้นี่เลยครับใช้ลูกเต๋าขาวอันนี้มันโบอยู่แล้วอันนี้ใช้ต้อง tap ด้วยทิ้งโทเค็น2อันเพื่อ reroll 2ลูกลุ้นกันลุ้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 น อะโชเดะเอ้ยอยู่หูย5มา5มาเนี่ยครับผมแลกอันนี้เลยผม10แต้มแล้ว อ่ะแล้วก็ผมได้โทเค็นนี้ครับ โป๊ะนั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วเราก็จะเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับตาเรื่อยๆพออันนี้หมดปุ๊บมันก็จะ reset ใหม่นะครับผมเนี่ยพอมีคนเลือกนี้อันนี้ก็ tap ขึ้นมามีคนเลือกนี้เอ้ยขายของทิ้งได้ซื้อของใหม่ได้เราจะมีความสามารถเพิ่มเติมอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเราพอเราใช้ปุ๊บโหเราได้จั่วการ์ดฟ้าฟรีๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรออันนั้นเลยอันนี้ทุกครั้งที่ใช้ลูกเต๋าหนึ่งอันปั๊มของได้เลือกได้เลยอยากได้ชิ้นไหนนะครับแถม1บาทเองนะครับเนี่ยเราเล่นไปเรื่อยพอถึง21ครับจบที่คนสุดท้ายใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูการ์ดคร่าวๆดีกว่ามีการ์ดอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอันนี้ผมให้ดูงี้เลยดีกว่าน่าจะดูง่ายกว่าเนาะเนี่ยว่าจะมีการ์ดที่แบบว่าทำให้เราที่จะสามารถทิ้งการ์ด spell แล้วก็ปั๊มของได้คือต้องเล่นใบนี้ก่อนแล้วก็ทิ้งการ์ดที่เราไม่อยากใช้อะปั๊มเป็นของได้เผื่อเราต้องการแบบฉุกเฉินเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยก็จะมีการ์ดใช้ปุ๊บเนี่ยได้ของอย่างละชิ้นเลยอันนี้การ์ดสามารถเอาของเราบังคับแลกของชาวบ้านได้ส่วนใหญ่จะแลกเงินแบบเอาเขียวๆโง่ไป2อันแล้วก็เอาเงินเข้ามา2บาทเนี่ยก็ได้นะครับแถมแค่ใช้ mana แค่หนึ่งเองเวลาไล่ spell อย่าลืมไล่ spell ด้วยนะมูตินะครับแล้ว เซนโก้แล้วก็แลกของมานะครับฮาดีเป็นภาษาชนเผ่าสักอย่างหนึ่งกริสกริสอันนี้ก็คือ reroll ทุกอย่างทุก สีเขียวทุกอันเลยอันนี้ก็ reroll 2ลูกอะไรเงี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดที่ช่วยเรื่องลูกเต๋าแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้แต้มได้ง่ายขึ้นมีแบบ downgrade ฝนคนอื่นด้วยอันนี้คืออัปเกรดฝนของเราเอง ส่วน relic ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ relic จะเป็นการ์ดที่ใช้แล้วไม่ทิ้งมันจะมีสิทธิ์ที่กลับมาตั้งขึ้นใหม่ได้แล้วก็ relic เนี่ยจะไม่ฟรีทุกอย่างจะต้องซื้อมาอันนี้จะได้จั่วฟรีเมื่อมีคนเลือกไอ้รูปปั้นอะไรวะอันนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีอันนี้ก็คือล็อกอันนี้ก็เห็นไปแล้วเนาะอันนี้คือของเริ่มต้น3อันนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยพอจ่ายปุ๊บเนี่ย reroll กี่ลูกก็ได้ตามที่เราจ่ายแถมได้ลูกม่วงมาช่วยด้วย1ลูกนะครับหมายความว่าถ้าเราใช้อันนี้ปุ๊บแล้วเราไม่จ่ายนี้ไม่ reroll เลยก็ได้ก็ยังได้ลูกม่วงมา1ลูกแต่นี้แพงมากแต่โคตรดีเลยใช้ได้ทุกตาไม่ได้ทุกตาหรอกมันก็ต้องรอ tap ขึ้นมาใหม่ประมาณ 2-3 ตาใช้ได้ทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ อันนี้ reroll 3ลูกได้นะครับผมอันนี้คือไม่ต้อง tap เลยอยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้นะครับอันนี้คือจ่ายโทเค็นเพื่อ reroll ได้อันนี้จะเหมือนอันนี้เลยแต่อันนี้มันต้อง tap อันนี้คือใช้ได้เรื่อยๆอันนี้เป็นของที่ดีกว่าเนี่ยราคาก็มีราคาที่แพงกว่าอันนี้คือล็อก ล็อกอันที่ไม่อยาก reroll นะครับแล้วก็ทอยที่เหลือ และแถมเนี้ยพอเล่นนี้ปุ๊บจะได้สีเขียวฟรีอันหนึ่งด้วย และแถมไม่ต้อง tap เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าปั๊มได้ทุกตาเลยปั๊มไอ้สีเขียวได้ทุกตาโคตรดีนะครับอันนี้ก็ทำให้เราสามารถซื้อเมฆฝนได้ ปกติซื้อเมฆฝนเนี่ยเราต้องรอซื้อแค่ phase นี้เท่านั้นหมายความว่าถ้าเราไม่มีวิธีซื้อ extra ด้วยวิธีอื่นเลยเนี่ยเราก็จะแทบซื้อได้พร้อมกับศัตรูอ่ะศัตรูซื้ออันหนึ่งเราซื้ออันหนึ่งศัตรูซื้ออันหนึ่งเราซื้ออันหนึ่งขึ้นอยู่ว่าใครจะซื้อของที่แพงกว่าได้ ซึ่งแต้มมันก็จะห่างได้ แต่เนี้ยก็ทำให้เวลาเงินเราพร้อมเราก็สามารถใช้เนี้ยเพื่อซื้อได้เลย อันนี้แล้วลูกเต๋าม่วงมาฟรีเลยหนึ่งอันนะครับลูกเต๋าม่วงก็จะมาช่วยเสริมให้เหมือนลูกเต๋าเราเยอะขึ้นอันนี้ก็จ่ายเพื่อ reroll หนึ่งลูกหรือ 2 ลูกก็ได้นะครับผมส่วนอันนี้เขาก็จะเป็นของที่ไปปั๊มแบบ tap แล้วก็ปั๊มของตามที่มันบอกนี้เลยนะครับเนี่ยนี่คือ relic นั่นเองที่มีให้เลือกซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ดีนะมันแค่นี้มันก็ใช้ไม่หมดแล้วเจอไม่หมดแล้วนะครับผมพอเล่นเกมเล่น 2 คนเองนะครับผมอ่ะนี่คือวิธีเล่นหรือคร่าวๆโอเวอร์วิวนะครับของ Konja เองเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในเกมดองนะครับที่ความจริงเนี่ยผมมีนานแล้วแต่ไม่ได้เล่นสักทีไม่ได้แกะเล่นสักทีเพราะตอนแรกเนี่ยเก็บไว้ขาย เพราะว่าเราสั่งไปดูใน KS อะไรพวกนี้แล้วก็สั่งมาคือ artwork มันน่ารักมากลูกเต๋าสวยมากนะครับโทเทมอะไรสวยมากคือรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบสวยมากๆและช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นเกมช่วงที่แบบชอบหาเกมเล่น 2 คนก็เพราะว่าเนี่ยผมจะได้เล่นกับแฟนได้ง่ายๆนะครับพยายามแบบชวนแฟนเข้าวงการนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกมเล่น 4 คนหรือเกมเล่นคนเยอะๆบางทีเล่น 2 คนไม่สนุกไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านผมถ้าใครมาก็จะเห็นว่าเกมเล่น 2 คนเนี่ยจะเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายแนวมากๆเลย เพราะว่านั่นแหละ มันไม่มีใครเล่นด้วยเราก็เล่นกับแฟนได้นั่นเองนะครับเกมนี้ครับ Konja ครับมันจะเป็นเกมเต๋าคือผมเนี่ยเป็นคนชอบเกมเต๋าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นอันเนี้ยใน KS ก็ไม่ลังเลเลยที่จะสั่งมา เพราะว่า component ก็สวยแล้วก็เล่น 2 คนด้วย แล้ว มัน concern เรื่องดวงใช่ไหมหลายคนเห็นเฮ้ยแม่งดวงเยอะแบบเห็นไหมทอยซ้ำกันก็ได้แต้มแล้ว แต่ว่ามันมีดวงก็จริง แต่ว่ามันเป็นดวงที่เรา adjust ได้เยอะมากเลยนะ ได้หลากหลายมากขึ้นอยู่กับว่าทรัพยากรที่เราบริหารด้วยเหมือนบางทีเราก็จะมีพวกการ์ด spell ที่ช่วยทำให้เราทอยเต๋าได้ง่ายขึ้นได้หน้าที่เราต้องการมากขึ้น หรือ relic ที่แบบว่าเอ้ยเราอยากจะ combo อะไรอ่ะเราก็เลือกมาได้ เราก็เลือกซื้อได้นะครับ แล้วก็ผมชอบอันจริงตรงเนี้ยโอเค ตรงเนี้ยโอเค ผมชอบความลุ้นอะไรตรงนี้อยู่แล้ว แล้วมันเป็นเกมที่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะเพราะนั้นเนี่ย ไม่ได้ถึงขนาดแบบทอยเจ็บใจแล้วก็เจ็บใจแล้วก็เกลียดมันเลยไม่อยากเล่นแล้วไม่ใช่ขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะเจ็บใจได้เลย ถ้าเรามีการ์ด spell ที่พร้อม มีทรัพยากรที่พร้อมที่จะเอาไว้ช่วย reroll หรือไว้ช่วย add เต๋าหรือเอาไว้เอาเต๋าไปขัดเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเกมนี้ต่อให้เราตรงข้ามทอยดีมากๆแต่เราก็ยังสามารถมีโอกาสที่เราสามารถขัดเขาได้ด้วยลูกเต๋าแดงนะครับแล้วก็ชอบอย่างที่มันต้องตัดสินใจ ในการใช้ลูกเต๋าแดงด้วยเพราะเราเสียทรัพยากรนะถ้าทอยไปเหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูทอยไปแล้วเราขัดไม่ได้ก็ซวยไปมันต้องแบบใช้จังหวะที่แบบเฮ้ยเราต้องขัดแล้วจังหวะนี้ต้องขัดแล้วเนี่ยเหมือนแบบเขาทอยได้6ติดกัน5ลูกเงี้ยเอาลูกเต๋าแดงไปขัดสักลูกหนึ่งเนี่ยก็อาจจะได้นะครับผมเอ้ยถ้า6ไม่ได้เลยถ้าทอยได้เลขต่ำๆอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับใครที่ไม่ชอบดวงเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่คนที่ชอบเกมเต๋าอยู่แล้วและชอบดวงที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เนี่ยเกมนี้เจ๋งมากนะครับผมชอบเรื่องจังหวะในการเลือกโทเทมด้วยในการเลือกโทเทมแล้วไปลงหัวกะโหลกอันนี้มีผลมากเลยนะว่าเราจะเลือกอะไรก่อนหลังจะเลือกอะไรหรือจะตัดอะไรศัตรูอะไรเงี้ยเหมือนถ้าเราจะเลือกซื้อก้อนเมฆเนี่ยเราก็ต้องพยายามเลือกในจังหวะที่ศัตรูเนี่ยเงินน้อยนะครับพอเราเห็นจังหวะนี้เราเงินเยอะแล้วเขามี3 บาทซื้อก้อนเมฆแม่งเลยกลายว่าเราได้ซื้อคนเดียวแต้มเรานำในขณะที่ศัตรูแต้มไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ หรือ การใช้โทเทมสีฟ้าที่เอาไว้จั่วการ์ดเนี่ยเราก็ดูเฮ้ยศัตรูแม่งการ์ดเต็มมือว่ะเราการ์ดแบบใช้เรารีบเร่งใช้ไปแล้วกันแล้วตาหน้าเอาสีฟ้าปั้งเพื่อเราได้จั่วการ์ดฟรีๆและศัตรูแทบไม่ได้จั่วเลยอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การตั้งการ์ดหรือแม้แต่การได้ทรัพยากรแล้วก็การซื้อ ตัว relic ต่างๆอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมีจังหวะของมันหมดไม่ใช่เลือกมั่วๆไม่ใช่เราจะเลือกอะไรก็เลือกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเล่นให้ชนะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องดูจังหวะตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นชอบตรงนี้มากๆเลยที่แบบมันไม่ใช่เป็นแค่ best choice แต่มันมีอะไรให้เราตัดสินใจมีอะไรให้เราเลือกทำนะครับ แล้วก็ชอบ component artwork artwork นี่ชอบมากคือชอบ artwork อันนี้ชอบส่วนตัวเลยคือตอนแรกเนี่ยแทบไม่ได้รู้เลยนะตอนที่สั่งมาว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นยังไงแต่พอเห็น artwork เห็นลูกเต๋าที่สวยมากๆเนี่ยแล้วก็เอาเว้ยสั่งเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็สั่งมาแล้วก็สั่งมาเผื่อขายด้วยแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าราคามันไม่ได้แพงมากด้วยนะคือตัวเคสตอนนั้นผมขายไป 2,000 ตอนนี้ไม่รู้หมดหรือยังถ้าสนใจก็ลองทักมาแต่ผมว่าน่าจะหมดแล้วอันนี้น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วก็เลยเอ้ยกลัวไม่ได้เล่นนะครับก็เลยแกะมาเล่นแม่งเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะติมากนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ก็ทำมาอย่างดีก็คือมันควรทำอยู่แล้วพวกเกมที่มีสัญลักษณ์ควรมีสรุปไว้ในแผ่นเดียวให้เราสามารถดูได้ง่ายไม่ใช่ไปอยู่ในหน้าหนึ่งของคู่มืออย่างที่บอกผมเกลียดมากการต้องมาพลิกคู่มือหาอะไรสักอย่างทุกครั้งที่เราต้องเล่นอ่ะ เพราะฉะนั้นเกมและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะติก็คือเรื่องสัญลักษณ์ครับที่ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ก็คือหลายอย่างเนี่ยมันใช้สัญลักษณ์ที่เหมือนกันแต่กลายเป็นว่าความหมายมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นสัญลักษณ์ reroll ลูกเต๋าเขียวกับการทอยลูกเต๋าแดงแล้วก็การทอยลูกเต๋าม่วงอะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราแปลแบบตามภาพอันนี้ถ้าอันนี้คือ reroll ลูกเต๋าเขียวอันนี้ก็ต้องเป็น reroll ลูกเต๋าแดงดิถูกไหมแต่มันไม่ใช่สำหรับเกมนี้อ่ะ ถ้าเป็นลูกเต๋าเขียวถ้าเป็นลูกเต๋าเขียวสัญลักษณ์เนี้ยคือ reroll แต่ถ้าเป็นสีอื่นลูกเต๋าสีอื่นที่เป็นสัญลักษณ์เนี้ยหมายความว่าได้ลูกเต๋านั้นมาเพิ่มแล้วก็ทอยนะครับก็คือเฮ้ยสัญลักษณ์มันแปลกๆมันไม่ออกแบบให้มัน universal ให้มันใช้ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมว่าถ้าเล่นเกมนี้ก็ดูตรงนี้เป็นหลักดีกว่าก็โชคดีที่เขาทำแผ่นนี้มานะครับก็อย่างที่บอกว่าดีมากๆเลย ก็ตามนั้นครับเกมนี้ครับ Konja ครับเกมเล่น2คนดีๆเพลินๆครับที่ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกมที่ดีครับใครที่หาเกม2คนเล่นเพลินๆดวลกันสนุกๆมี strategy ไม่ได้หนักมากเน้นดวงเน้นลุ้นแข่งกันเพราะว่าดวงเนี่ยสำหรับผมดวงก็ถือว่าเป็นฝีมืออย่างหนึ่งนะ แล้วก็ แต่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนนะ ต้องลองหาดูเพราะเหมือนว่า retail จะไม่ได้ทำเหมือนทำแค่ KS แล้วก็ไม่ทำอีกเลยเพราะเกมกระแสไม่มี ต้องรอดูตามร้านที่เขาสั่งมาขายน่าจะมีหลายร้านดองอยู่แหละเพราะเกมนี้คนไม่รู้จักเยอะนะครับผมก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับ อย่าลืมถ้าชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ด้วยใครที่ดูคลิปผมมาหลายรอบแล้วยังไม่ sub เนี่ยใจร้ายมากเลยนะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพราะยอด sub เนี่ยมีผลมีประโยชน์ มีเป็นมูลค่ามีค่าผมมากๆ จริง ๆ นะครับผมหรือถ้าอยากสนับสนุนผมรายเดือนถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อสนับสนุนผมเป็นรายเดือนได้นะครับ ถ้าสนับสนุนผมแล้วก็อย่าลืมทักมาในเพจด้วยนะครับ ผมอยากรู้จักคุณนะครับผมแล้วก็ตามนั้นครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ตามรับชม บ๊ายบายครับผม